เมรีเผยที่มาชื่อลูกสาวคนแรกซึ้งมาก ยันใช้สกุลคัมภีร์ ชื่อลูกดีมาก ยันใช้นามสกุลแม่ สวยและเก่งสตรองมากจริงๆค่ะสำหรับเมรีคัมภีร์ หลังเคยมีประเด็นข่าวกับอดีตแฟนตัดสินใจแยกทาง นับจากนี้ขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพร้อมฝากถึงฝ่ายชายไม่ต้องมาช่วยดูแล ไม่ต้องช่วยจ่ายอะไร ล่าสุดสาวเมรีอุ้มท้อง แปด เดือนออกงานครั้งแรกและเปิดใจ เผยชื่อน่ารักน่ารักของลูกสาว กับที่มาที่รู้แล้วซึ้งสุดๆ โดยเผยว่าลูกใช้นามสกุลคัมภีร์ น้องชื่อมโนราคัมภีร์ค่ะ ที่มาของชื่อคือพระรถเมรีในวรรณคดีไทย เมรีก็คือหนูใช่ไหม ก่อนที่เมรีจะตายก็แช่งพระรถไว้ว่า ชาตินี้น้องเป็นฝ่ายวิ่งตาม ชาติหน้าขอให้พี่เป็นฝ่ายวิ่งตามน้อง ก็เลยเกิดมาเป็นมโนรา พอเป็นมโนราก็มีชีวิตที่ดี ผู้ชายรักเวอร์ ก็โอเคค่ะ